ทุกคนครับคือพี่ไปได้ของเล่นวัยเด็กมาเว้ยไปตามหามาจนเจอนะครับนี่จะเป็นแบบว่าเบเบดสมัยเก่าอ่ะทุกคนเบเบดห้าบาทอะไรแบบเนี้ยดูดิเป็นเบเบดสมัยเก่าอ่ะเออเดี๋ยวเราจะไปท้าน้องปิมเล่นกันนะพี่จะใช้เบเบดอันนี้ไปตามกันมากดไลค์ด้วยจากคลิปก่อนนะครับผมไม่มีใครร่วมกิจกรรมเลยว่ะไม่อยากได้กันหรอเนี่ยเอาเป็นว่าเอาใหม่ละกันคลิปนี้นะครับให้คอมเมนต์มาว่าติดตามพี่หรือยังนะเม้นไหนเป็นผู้โชคดีนะครับเตรียมทักเฟซพี่มาด้วยรับไปเลยอะไรว่า Impact Deck หนึ่งตัวกดไลค์ด้วยนะกดไลค์กดติดตามเฮ้ยหน้ากากเอ็กคนใหม่
<laughs>
เฮ้ยหน้ากากเอ็กคนใหม่
สวัสดี
อุ้ยวันนี้ผมอยากแข่งเบเบดกับหน้ากากเอ็กอะแต่ว่าผมผมใช้เบเบดอันนี้นะ
อ่ะฮะ
เบเบดมาใหม่อ่ะเนี่ยเนี่ย
ว้าว
เบเบดสมัยเด็กของผมอ่ะ
โอ
จะเจอกั้บเบเบดของหน้ากากเอ็กเอางี้ดีกว่าในฐานะอ่ะผมผมให้หน้ากากเอ็กเลือกเบเบดมาหนึ่งตัวเลือกมาหนึ่งร้อยไลค์ถอดหน้ากากถอดหน้ากากเลยร้อยไลค์ละ
เย้
วันนี้นะครับผมพี่จะให้น้องปิมเล่นเบเบดเอ็กแค่ตัวเดียวโชว์คนดูไปคือตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวเนี้ยประมาณแปดร้อยบาทนะครับของพี่อะตัวละห้าบาทอะห้าบาทสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบสามห้าสี่สิบสี่ห้าห้าสิบห้าเนี่ยของพี่รวมๆกันประมาณหกสิบบาทของน้องอะแปดร้อยเพราะงั้นน้องเล่นแค่ตัวเดียวส่วนพี่จะเล่นพวกนี้มาดูกันว่าจะเอาชนะเบเบดเอ็กได้หรือเปล่า
ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวพี่จะเล่นเบเบดทุกสีนะครับผมเจอกับดานเบฟของน้องอ่ะมาเริ่มคู่แรกกันเลยดีกว่าสีชมพูคือมันเบามากครับทุกคน
บอจริง
Ready set three two one go shoot เอ้าพี่ไม่ออกด้วยว่ะไหน
ดูที่หลังโอ้
เฮ้ย
ปักเข้าไปเลย
สนามเบเบดบันใหม่พังเอ้าทะลุสนามเบเบดอันใหม่
ก็
โอ้ สนามเบเบดอันใหม่พี่อะทุกคนแม่งเอ้ยอันนี้มันทำสนามพี่พังอะ พี่มึงไปแล้วเนี่ยมาสีเขียวดูที่ว่ามันจะมีสีไหนเอาชนะดานเบฟเบเบเอ็กได้หรือเปล่า Ready set three two one go shoot อ่า
ไปไปไป
เฮ้ยได้ซัดกันมาเลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย จมจริงเจอกัน
ให้ไม่ถึงสิบวิอ่ะ สอง สาม สี่
อะไรน้องคิดว่าจะกินนิ่มเหรอวะ
ห้า หก
ฝันหวานไปหรือเปล่าน้องอะฝันหวานไปหรือเปล่า
เจ็ด เฮ้ยหรือว่า
เฮ้ย
โอ้
ไม่น่าจะชนะได้ว่ะทุกคนนี่ค่อนข้างจะค่อนข้างจะเบาเบาจริงนะครับทุกคนฮะเบาเบาเบามากเบามากมาสีทอง
บิดเบิดก็ไม่มีเนาะ
ไม่ต่างไม่ต่างตอนพี่ชูดอะถ้าพี่เล่นสีทองอะมันจะรู้สึกเหมือนแบบว่านกอินฟินิกอะของลาของแบบอียิปต์อะไรแบบเนี้ยเวลาพี่เล่นสีเหลืองอะ
เบียวไปป่ะลูก
ถ้าพี่เล่นสีเขียวมันก็เหมือนคล้ายแบบเต่าขนองอะมีเต่ามาอยู่ในเบเบดของพี่อะ
Ready set three two one go shoot
มันเอาพี่ออกนอกสนามว่า
ต่อไปเดี๋ยวพี่จะชูเบ ให้รายการอ่านมา
สีขาวเดี๋ยวรอบนี้น้องปิมบอกจะชุดเบาๆนะครับ
Three two one go shoot
น้องฟาวเนี่ยน้องลงทีหลังพี่ได้ไงอ่ะลงไม่พร้อมกันเลย
ก็เขาค่อยๆดึงไง
โอ้น้องชุดไม่เป็นนี่หว่าชุดเบายังไงของน้องเนี่ยก็แค่ดึงมันก็ไม่ใช่ชุดเบาครับน้องต้องชุดแบบไปเลยไปทีเดียวไปเลยไม่ใช่แบบค่อยๆออกมาแบบนี้ครับมานี่มานี่เดี๋ยวจะสอนวิธีการชุดเบาๆสนามพี่อุตส่าห์พังแล้วเนี่ยมาเนี่ยวิธีการชุดเบาๆอ่ะนี่น้องใส่ไปปุ๊บชุด
ไม่ได้ไม่ได้ทำให้ดูเอง
นี่แบบเนี้ย
ก็ต้องอยู่ปลายสายใช่ไหม
เออนี่ชุดเบาโตมาชิงกุเอ๊ะเอางี้เดี๋ยวรอบนี้พี่จะนับนะถ้าพี่พูดว่าโตมาชิงกุรุกุรุลูก็คือปล่อยโตมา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 ชิงกุรุ เอาพี่ลง พี่ลงชุดเบามามา โตมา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 ชิงกุรุ โอ้ มันออกนอกสนามได้ไงวะ มาเนี่ย เดี๋ยวพี่จะพาไปเล่นนะครับว่าเบเบดอันเนี้ยมันเล่นกันยังไงตามพี่มานี่นะครับผมวิธีการเล่นเบเบดอันนี้ที่ถูกต้องนะครับนี่จับอย่างนี้ดูนะดูท่าพี่ นี่ไง
โอ้
อันสอง นี่ครับผมอันที่สาม อันที่สี่
ไม่เข้าเลยโอ้ โอ้
เล่นแบบนี้แหละเพื่อนเพื่อน
เออ
คลิปหน้าอยากให้พี่มาทำอะไรนะครับผมสามารถคอมเมนต์นำเสนอไอเดียนำเสนอคอนเทนต์กันได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแจกเบเบดกัน
วู้ฮู
กดไลค์กดติดตามไว้นะครับผมฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผี
้
bye bye